ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Stickman GO เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว MMO เล่นง่ายเล่นชิลกราฟิกไม่หนักเครื่อง แถมยังมีระบบ IDLE พ่วงมาด้วยครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเล่นต่อวันมากนัก ส่วนคอนเทนต์ก็มีครบครันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลง dungeon กับเพื่อนๆ ล่าบอส พี วี พี หรือเปิดกาชาปองหาคู่หูมาออกผจญภัยไปด้วยกัน ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดไปลองเล่นกันดูได้ ส่วนอาชีพของเกมนี้จะแบ่งเป็นโจมตีระยะใกล้ สอง และไกล สอง นะครับ ระยะใกล้เนี่ยจะเป็นจอมดาบนะครับ ก็คือใช้ดาบเลย แล้วก็มีจอมเต้นที่ใช้อาวุธคล้ายๆกับกงจักรสองข้าง ตัวระยะไกลก็จะมีจอมพเนจรที่ใช้ธนู และจอมเวทที่ใช้คาถาก็คือนักเวทนั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราไม่สามารถเลือกเพศได้นะครับ เขาจะมี preset ให้ดูเป็นตัวอย่างว่า แต่ละอาชีพมี costume ประมาณไหน เมื่อเลือกอาชีพได้แล้วก็สามารถแต่งหน้าทำผมได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีผมได้ด้วยนะ มันจะมีเส้นอยู่ด้านล่างเลยเห็นไหมครับ ก็สไลด์เอาได้เลยนะครับว่าชอบสีไหนเนาะ ส่วนดวงตาก็ปรับเปลี่ยนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะเอาแบบเป็น sticky man เลยไหมเออ ดูแบบดุดันหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ส่วนสีของตาก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วย และส่วนสุดท้ายก็คือสีผิวนั่นเองครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยครับ สำหรับวิธีเล่นเกมนี้ง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมดูด้านล่างตรงนี้เห็นไหมครับ มันเป็นระบบ auto quest นั่นเองครับ กดเสร็จปั๊บตัวละครเราก็จะไปคุยกับ เอ็น พี ซี ให้ไปต่อสู้ให้แบบอัตโนมัติเลยครับผม และเกมนี้ท่านผู้ชมสามารถปล่อยไปได้เลยนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเล่นเองก็ได้ครับ เขาจะมี auto ให้เลยนะครับผมก็อาจจะแบบแวะมาใส่อุปกรณ์บ้างอัปเกรดตัวละครบ้างอะไรก็ว่ากันไป ก็คือ quest ของเกมนี้ไม่ได้มีเรื่องของการต่อสู้อย่างเดียวนะครับ เขาจะมีสอนเล่นด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือเขาสอนเรื่องของการตีบวกครับ ก็ง่ายๆนะครับ มี item มาปุ๊บก็กดตีบวกได้เลยแค่นี้แหละง่ายๆนอกจากนี้ยังมีเป้าหมายหลักอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเราต้องทำ quest ให้ครบตามที่กำหนดก่อนนะครับ อันไหนยังไม่ทำก็กดไปเลยก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำครบเรียบร้อยแล้ว ระบบใหม่ๆ ก็จะเปิดออกมานั่นเองครับ โดยรวมแล้วก็ไม่ได้เล่นยากอะไรเลยครับ เราเน้นเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรที่เราได้มามากกว่า ส่วนต่อมาขอพูดถึงไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้นั่นก็คือระบบคู่หูนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆเราไม่ได้ลงมาสู้ตัวเดียวเนาะ จะมีคู่หูมาช่วยต่อสู้ด้วยคู่หูเหล่านี้ก็ได้มาจากการเปิดกระชับปองนั่นเองครับท่านผู้ชมพยายามดูเมนูด้านบนนะครับ มันจะมีคำสั่งรับสมัครคู่หูอยู่ ตัวเกมเขามีแจกตั๋วเป็นระยะระยะนะครับ ผมเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่สิบใบก็เดี๋ยวจัดเลยก็แล้วกันดูซิว่าได้ใครบ้างมา โอ้แสงสีม่วงครับ ตัวแรกได้มาเป็นไซเลนครับผมอควาเรียอควาเรียอควาเรีย บาซิมาตัวนี้เป็นตัวฟรีที่เราได้ตัวแรกเป็น เอส อาร์ คนแรกเลยครับที่เราได้ในรอบนี้นะครับอุ้ย อันนี้น้องสเวียนายไม่รู้อ่านชื่อถูกเปล่านะครับเฮ้ยมี เอส อาร์ ด้วยน้องแมรี่โอ้โหถือเลื่อยมาเลยอย่างโหดครับโชคดีเหมือนกันนะมาถึงได้ห้าดาวเลย แต่ในความเป็นจริงแล้ว เอส เอส อาร์ ได้ง่ายนะครับ เปิดประมาณ สามสิบ ใบก็ได้แล้วนะครับ ส่วนอัตราก็ง่ายครับ ห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าสูงกว่ามาตรฐานไหนๆเพชรก็เหลือแล้วครับ ผมว่าผมเปิดอีกสักรอบดีกว่าครับ ก็คือตั๋วหนึ่งใบใช้ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ผมขาดตั๋วไป แปด ใบเนาะ งั้นก็จัดไป แปดร้อย เพชรครับ ดูซิรอบนี้จะมีสีทองออกมาบ้างไหม บาซิมาครับผม โอเคอยู่ สเวียนายมาอีกแล้ว เอ็ดดี้ รหัส Zero เอส เอส อาร์ อีกแล้วครับท่าน อะไรจะดวงดีปานนี้ครับ เปิด สอง รอบได้ ห้า ดาว สอง รอบเลย ไหนๆก็ได้คนใหม่มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอามาช่วยสู้นะครับผมก็เราจะต้องคลิกที่คนเดิมก่อนนะ เราใช้คำสั่งพักผ่อน แล้วก็ไปคลิกที่คนที่เราต้องการนะครับ ซึ่งคนแรกที่เรามีเนี่ยเป็นธาตุไฟไง ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวเอารหัสซีโร่ที่เป็นธาตุลมเข้ามาช่วยดีกว่านะครับ ก็กดคำว่าออกศึกได้เลยเนาะส่วนการอัปเกรดก็ดูด้านล่างก็ได้ครับ เขามีคำสั่งอัปเกรดทั้งหมดอยู่แล้วครับ ก็เรียกได้ว่าสบายมากครับ กดทีเดียวแล้วก็รอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะ ส่วนอีกอันนึงจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคำสั่งทะลุนั่นเองครับ ก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมอัปเกรดจนเลเวลสามสิบแล้วอ่ะ มันก็จะตันแค่นั้นใช่ไหมล่ะ ต้องใช้คำสั่งทะลุนั่นเองครับ เพื่อที่จะได้อัปเกรดเลเวลให้สูงขึ้นกว่านั้นได้ และยังได้ status bonus เพิ่มเติมอีกด้วย ส่วนต่อมาจะเป็นคำสั่งพัฒนานะครับ อันนี้ก็คือเราต้องพัฒนาตัวละครของเราเนี่ยให้มี status หลอดสีเขียวเนี่ยเต็มก่อนนะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถทะลุได้นะครับ ส่วนไอเทมที่ใช้มันก็ใช้อันเดียวกันกับการทะลุนั่นแหละครับ ส่วนต่อมาเป็นการอัพดาวนะครับ เกมนี้คือเราสามารถใช้ตัวละครที่เป็น rank เดียวกันผสมกันได้เลย ไม่ต้องใช้ตัวซ้ำก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมลองกดอัพดาวทันทีก็ได้ เขาจะมีสรุปให้ดูเลยว่าตอนนี้เราอัปเกรดใครได้บ้าง อย่างเช่นน้องคนนี้เดิมทีเป็นสี่ดาวนะครับ ก็เอาพวกสี่ดาวนี่แหละมาผสมผสมผสมกันก็จะได้เป็นตัวห้าดาวนั่นเองครับ ส่วนตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วเราใช้คำสั่งเพิกถอนได้นะครับ แต่ว่าต้องพักผ่อนก่อนนะ อย่างเช่นตัวนี้ผมจะไม่ใช้แล้วนะครับ ก็พักผ่อนก่อน แล้วก็เพิกถอนนะครับ เพื่อขอคืนทรัพยากรได้เลยนะครับผมจะได้เอาไอ้พวกนี้นี่แหละไปอัปเกรดตัวละครที่เราใช้ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมรายวันอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับ ด้านขวาท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วเนาะ ขึ้นมาเพียบเลยครับ อันแรกสุดคือรายวัน ในนี้เขาจะสรุปให้ดูเลยว่าเราสามารถทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ แล้วก็มีบางกิจกรรมที่มาตามช่วงเวลาด้วยนะ อันนี้อาจจะต้องตั้งนาฬิกากันไว้เล็กน้อยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปลองทำดูเลยกันละกันครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ dungeon พาหนะ อันนี้ก็คือ dungeon รายวันนั่นเองครับ ลงแล้วก็จะได้รับไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดพวกสัตว์ขี่ของเรานั่นเองครับ ส่วนการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรพิสดารเลยครับ มี monster อยู่เล็กน้อยแล้วก็มีบอสอยู่ครับ ใช้เวลาเล่นประมาณสิบวินาทีเท่านั้นเองอ่ะ จบง่ายมาก พอสู้เสร็จแล้วอย่าลืมมากดรับรางวัลที่ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนต่อมาจะเป็น dungeon อุปกรณ์ อันนี้ก็ตามชื่อเลยลงไปแล้วได้อุปกรณ์ครับ และเป็น dungeon co-op ด้วยนะ เราจะต้องจัดทีมฟอร์มทีม สาม คน ถ้าเกิดไม่มีทีมก็กดไปจับคู่ก็ได้ครับ เดี๋ยวตัวเกมจะหาคนให้ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเพื่อนเล่นด้วยกันเองจริงๆเนี่ย ดูด้านซ้ายล่างของหน้าจอหลักก็ได้ จะมีคำสั่งโซเชียลอยู่เห็นไหมครับ นั่นแหละท่านผู้ชมก็ไปเพิ่มเพื่อนไปอะไรกันก่อนที่นี่เลย ส่วนการต่อสู้ในนี้ก็จะนานกว่า dungeon ที่แล้วหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ามีบอสสองตัวครับ และพวกเราก็มากันสามคนไง แต่ละคนก็จะมีลูกน้องมาด้วยอีกสองคน ก็เลยทำให้พวกเรานี่ยืนกันเต็มหน้าจอเลยครับ ฝึกฝนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการไต่หอคอยครับก็คือไต่ขึ้นไปให้สูงเรื่อยๆเพื่อรับรางวัลฟรีนะครับแล้วก็จะมีการผลิตรางวัลให้เราแบบอัตโนมัติเหมือนเกมแนว IDLE อีกด้วยครับใน dungeon เนี่ยจะมีแค่บอสตัวเดียวโดดๆเลยครับและจะจบไวไม่ไวอยู่ที่ค่าพลังของเราเป็นหลักนะครับพอชนะเสร็จปั๊บไม่ต้องทำอะไรนะตัวเกมก็จะไปท้าสู้ตัวต่อไปให้เลยครับก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายเอามากๆแล้วพอเราผ่านชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจะได้รับสมบัติมาด้วยนะครับเมื่อเราสะสมครบจะได้รับ status bonus เพิ่มเติมอีกด้วยครับส่วน dungeon เนี่ยจริงๆผมเข้าให้ดูผ่านทางเมนูรายวันไปแล้วครับเขาก็จะรวม dungeon เดี่ยวที่เอาไว้ฟาร์มพวกทรัพยากรอัปเกรดรายวันนั่นแหละแล้วก็จะมี dungeon ที่เป็นทีมใช่ไหมครับอ่าฟาร์มหาอุปกรณ์อะไรก็ว่ากันไปเนาะส่วนต่อมาจะเป็นพวกบอสนะครับก็มีเพียบเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าช่วงแรกที่จะเปิดจะเป็นบอสโลกนะครับก็คืออาจจะมีผู้เล่นอื่นมาตีบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องระวังตัวกันไว้นิดนึงและในกิจกรรมเนี่ยบอสเขาจะยืนแยกกันอยู่แหละครับซึ่งก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะไปตีตัวไหนเดี๋ยวผมจะลองไปตีตัวเลเวลหกสิบดูใช้เวลาต่อสู้ไม่นานครับนี่ขนาดผมมาคนเดียวนะใช้เวลาต่อสู้แค่ประมาณสิบวินาทีเท่านั้นเองอ่ะคือเรียกได้ว่าเร็วมากๆครับเอ้ยเดี๋ยวผมลองไปสู้กับตัวอื่นดูดีกว่าเปิดตรงนี้ดูก็ได้นะเอาตัวเลเวลหกสิบห้าละกันกดตรงนี้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวเราก็เดินไปถึงเองนะครับหรือไม่ก็ตอนที่เราเปิดแผนที่อ่ะเราคลิกที่แผนที่ก็ได้นะครับตัวละครเราก็จะเดินมาเหมือนกัน ไหนลองดูหน่อยซิตัวนี้ใช้เวลาสู้นานไหมโอ้โหไม่นานครับอาจเป็นเพราะว่าผมเลเวลแปดสิบสามหรือเปล่าเอ่ยพวกบอสเลเวลหกสิบกว่าก็เลยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวจริงๆครับ และส่วนสุดท้ายก็คือ arena นั่นเองนะครับผมมีทั้งแบบสู้กับ เอ ไอ ของผู้เล่นอื่นหรือว่าสู้กันจริงๆแต่ว่าพวกนี้มันจะมาตามช่วงเวลานะครับก็ต้องตั้งนาฬิกากันนิดนึงเนาะแล้วก็มีแบบลงเป็นทีมด้วยนะเออใครชวนเพื่อนมาเล่นก็จัดไปได้เลยนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูกิจกรรมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะต้องรอให้เซิร์ฟเวอร์เปิดไปถึงเวลาที่กำหนดก่อนและเลเวลต้องสูงในระดับหนึ่งก่อนถึงจะเข้าร่วมได้ครับงั้นเดี๋ยวผมลองไปสู้กับชาวบ้านดูกันละกันครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับโอ้โหคนนี้พลังล่อไปห้าแสนกว่าผมจะสู้ไงเนี่ยอ่าเดี๋ยวสู้กับคนนี้ก็แล้วกันครับ สองหมื่นแปดพัน แต่พลังผมเยอะกว่าเขาเยอะนะพลังผม สองแสนนะผมตีทีเดียวน่าจะตายแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับตีทีเดียวตายเลยส่วนต่อมาจะเป็นคำสั่งช่วยรบนะครับอันนี้ก็คือเราสามารถเอาตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในทีมหลักครับมาทำการช่วยรบได้เราก็จะได้รับ status bonus ไปเลยครับโอเคทีนี้เราไปดูส่วนของการพัฒนาตัวละครบ้างดีกว่าครับดูด้านซ้ายล่างหรือว่าคำสั่งตัวละครได้เลยครับเข้ามาแล้วให้ดูบริเวณกลางๆหน้าจอก่อนครับถ้าเกิดมันขึ้นจุดแดงๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเราอัปเกรดอะไรบางอย่างได้นะครับอย่างเช่นอันนี้คือเลเวลถึงค่าพลังถึงผ่านด่านถึงเลเวลคู่หูอัปเกรดถึงแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถมาอัพระดับเพื่อที่จะเพิ่ม status bonus ได้แล้วเพิ่มเยอะมากอันนี้ก็แนะนำว่าห้ามพลาดเลยครับว่างๆแวะมาดูตรงนี้บ้างส่วนผลไม้เนี่ยเขาจะเพิ่ม status ให้เราแบบถาวรเลยนะครับเวลาที่ท่านผู้ชมไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆมาได้ผลไม้มาอย่าลืมแวะมากินด้วยนะครับส่วนอีกอันนึงคืออาชีพนะครับในกรณีที่ท่านผู้ชมอยากจะตกแต่งตัวละครใหม่นะครับและก็อยากจะเปลี่ยนไปเล่นอาชีพอื่นอะไรเงี้ยสามารถเปลี่ยนได้ที่นี่นะครับแต่ว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเล็กน้อย ทีนี้แวะมาดูด้านล่างต่อนะครับ จะมีพาหนะเครื่องประดับหลังเอลฟ์แล้วก็ศาสตรานะครับ จะบอกว่าพวกนี้อัปเกรดเหมือนกันหมดเลยครับ คือด้านล่างจะเป็นการอัปเกรดเวลอ่ะเป็นขั้นของมัน และเมื่ออัปเกรดถึงขั้นที่กำหนดก็สามารถมาปลดล็อก skill ได้นะครับ แล้วดูด้านขวามันจะมีพวก item ให้เรากดใช้ด้วย ถ้าเกิดว่ามีก็คือกดไปได้เลยครับ พวกนี้คือจะเพิ่มสถานะให้กับตัวละครเราได้หมดเลยเออแล้วก็ยังมีคำสั่งมายาหรือว่า costume ด้วยนะครับ อันนี้ผมได้มาจากกิจกรรมนะครับ ถ้าเกิดมีมากดใช้งานเลยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็มากดลงทะเบียนไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดลงทะเบียนเนี่ยเราจะได้รับค่าพลังเลยทันทีนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ไง ใส่เนี่ยมันเอาไว้เรื่องของความสวยงามอย่างเดียวครับ แต่ถ้าเกิดเราได้อะไรมาใหม่ๆ แล้วก็มากดลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนตราอาร์มที่ผมข้ามมาเนี่ยมันคือการอัปเกรด status นั่นแหละโดยการใช้เงินนะครับเมื่อเราอัปเกรดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเลื่อนขั้นด้วยนะครับแล้วก็แวะไปดูที่เซตตราอาร์มนิดนึงนะครับคือถ้าเกิดเราเลื่อนขั้นไปแล้วเนี่ยจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะ ส่วนต่อมาขอพูดถึงอุปกรณ์นิดนึงกันละกันนะครับก็คือเราสามารถอัปเกรดได้ที่เมนูนี้เลยแต่ในความเป็นจริงแล้วตัวเกมเขาจะให้เรามาอัปเกรดเป็นระยะอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนั่นแหละนะครับแล้วพอเราอัปเกรดไปสักระยะหนึ่งดูด้านบนนะครับมันจะมี status โบนัสเสริมให้เราด้วยถ้าเกิดว่าเราตีบวกครบตามที่กำหนดนั่นเองครับส่วนต่อมาจะอยู่ในคำสั่งเป้นะครับผมเป้เนี่ยทำได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพวกของที่เราสะสมครบแล้วก็มากดใช้งานอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ใช้คำสั่งกลืนนะครับเพื่อที่จะย่อยอุปกรณ์ที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วทิ้งไปอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วพอเราย่อยแล้วนะครับเราจะได้รับมาเป็น status โบนัสฝังที่ตัวละครนะครับส่วนต่อมาเมนูที่สองด้านล่างคือการประดิษฐ์ครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีของซ้ำกันเยอะๆนะครับสามารถที่จะเอามาผสมกันเพื่อ craft ของที่มีระดับที่สูงขึ้นได้ส่วนการผสมก็คือการหลอม item นั่นแหละครับซึ่งผมดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรในขณะนี้ครับที่จะมีเยอะๆเลยคือจะเป็นพวก costume ต่างๆนั่นแหละเราอาจจะไปเข้าร่วมกิจกรรมมาได้มาเป็นเศษไงสะสมเศษครบก็หลอมขึ้นมาได้ครับและอันสุดท้ายคืออัลบั้มครับเวลาเราไปต่อสู้กับ monster มีโอกาสที่จะได้การ์ดมาด้วยครับเราก็สามารถที่จะเอามาลงทะเบียนเพื่อเพิ่ม status ให้กับเราได้ครับส่วนต่อมาเป็นการฝังมณีนะครับจริงๆแล้วกดอัพทั้งหมดไปเลยก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเรามีมณีเขาจะฝังให้และถ้าเกิดอัปเกรดได้นะครับเขาก็จะอัปเกรดให้เลยครับก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายเอามากๆส่วนระบบเสริมอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีระบบกิลด์ด้วยนะครับหรือว่าระบบเพื่อนก็มีนะเพื่อนจะอยู่ในโซเชียลนะครับใครอยากจะไปเพิ่มเพื่อนไป add เพื่อนกันก็ทำได้ที่นี่เลยนะครับส่วนระบบกิลด์เนี่ยเข้ามาแล้วแนะนำว่าให้ดูด้านล่างก่อนมันจะมีกิจกรรมรายวันให้เราทำเต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการส่งของตามที่ quest ร้องขอนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าหายังไงเราแตะเข้าไปได้เลยนะแล้วก็กดรับอะครับเขาจะมีบอกว่ามันได้มาจากที่ไหนเช่นล่าสัตว์กิลด์มันก็คือการล่าบอสกิลด์นั่นแหละอันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดวันหนึ่งลงได้สองครั้งส่วนสายแร่กิลอันนี้จะเป็นพวกภารกิจรายวันของกิลนั่นเองครับทำแล้วก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆโดยเฉพาะหินเยอะเลยนะครับหินอัปเกรดนั่นแหละแล้วก็จะมีราชาจีจาที่เราต้องหาของมาบริจาคให้เขานะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วการบริจาคเนี่ยมันจะมีอยู่ในแท็บโบนัสด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับใช้เงินบริจาคก็ได้หรือว่าใช้เพชรต่างๆในการบริจาคก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมที่มาตามช่วงเวลาด้วยนะครับ ก็คือจะเริ่มหนึ่งทุ่มยี่สิบนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าให้เข้าร่วมทุกครั้งด้วยนะครับ เพราะว่าได้รับทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็วัสดุต่างๆในการอัปเกรดเป็นจำนวนมาก แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือวิชาจิต เวลาที่ท่านผู้ชมเข้าร่วมกิจกรรมกิลด์จะได้รับแต้มกิลด์มาใช่ไหมครับ สามารถเอามาอัปเกรดตัวละครได้เลยครับ ได้เยอะเลยแหละ ส่วนตัวผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันจะอัพอะไร อาจจะเอาเป็น cri หรือไม่ก็โจมตี อันนี้ขอไปคิดก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้จะอัพอะไรเหมือนกัน และถ้าเกิดใครมีแต้มกิลเหลือนะครับ กลับมาที่โบนัสนะครับ แล้วดูด้านขวาจะมีคำสั่ง more guild อยู่เห็นไหม เราสามารถซื้อไอเทมต่างๆเพิ่มเติมได้ที่นี่ ส่วนคนที่อยากจะออกจากกิลก็มาที่คำสั่งพื้นฐานนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งสมาชิกครับ มันจะมีคำสั่งออกจากกิลอยู่ เอาละก่อนจากลากันไปนะครับ ผมมี item code มาแจกด้วยนะ ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนจะมีคำสั่งโบนัสอยู่ ผมมีให้สองโค้ดนะครับ เป็นโค้ดสำหรับช่องผมโดยเฉพาะเลยก็คือ SBJ หกหกหก และก็ SBJ แปดแปดแปด นะครับ กรอกทีละโค้ดแล้วกดรับรางวัลให้เรียบร้อยแล้วไปลองเช็คดูในอีเมล อีเมลก็อยู่ด้านซ้ายของ quest เลยครับ คือระบบโซเชียลนั่นเองนะครับ แล้วก็ดูด้านล่างจะมีคำสั่งอีเมล นี่ไงเห็นไหม ได้ทั้งเงินแล้วก็ของอัปเกรดด้วย ส่วนอีกฉบับหนึ่งก็ได้ของอัปเกรดกับเงินเช่นเดียวกัน และผมเพิ่งเห็นว่ามันมีอีกโค้ดหนึ่งโค้ดนี้โหดมากเลยครับ STMPORDER นะครับ ของที่ได้ในนี้คือเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆครับ ก็จะมีทั้ง costume นะครับ แล้วก็จะเป็น costume ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครกดมาแล้วไม่เจอก็ยังไม่ต้องตกใจนะ ถ้าจะไม่ผิดเลเวลหกสิบอะเราถึงจะเปลี่ยนพวก costume สัตว์เลี้ยงของเราได้ แล้วก็มีกรอบช่องแชทของเราครับ ไอ้พวกนี้มันบวก status ด้วยนะ บวกแบบเยอะมากเลย ถึงท่านผู้ชมจะไม่ใส่ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้มาแล้วเราไปลงทะเบียนไว้ก็ได้รับ status ใช่ป่ะ ผมมีอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็มีแจกเพชรด้วย แล้วก็แจกกรอบอวตารรูปภาพของเรานะครับ แล้วก็แจก costume ที่เป็นบริเวณส่วนหัวด้วยเป็นไง แล้วก็มี costume เครื่องประดับที่อยู่หลังม้าของเราด้วยครับ เรียกได้ว่าแจกแบบโหดจริงๆครับโค้ดนี้ และกิจกรรมแจกของอีกที่หนึ่งจะอยู่ด้านซ้ายบนคำสั่งโบนัสนะครับ อันนี้ก็คือแจกสิทธิ์สุ่ม ห้าพัน ครั้งครับ ซึ่ง ห้าพัน ครั้งจริงๆครับ เพราะว่าเขาจะแจกวันละ สิบ สุ่มหรือว่า สิบ ใบนั่นเองครับ แจกไปยาวๆเลย ห้าร้อย วัน ห้าพัน ใบกันเลยทีเดียวเชียวครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ไอเทมเพิ่มเติมลองมาติดตามในแฟนเพจของทางเกมดูนะครับ เขาจะมีการแจกของเป็นระยะระยะนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมด้วยนะ อันนี้น่าเสียดายมากครับ ปีกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านไปแล้วครับ มีโอกาสได้ทั้ง พี ห้า iPhone สิบหก Nintendo Switch AirPods แล้วก็บัตร True Money อีกนะครับ ก็เป็นว่าอย่าลืมมาติดตามกันละกัน แล้วรอเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยในอนาคต ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะแอบอยู่ที่ด้านซ้ายบนนะครับผมก็คลิกเข้าไปดูจะเห็นว่ามีการปรับดนตรีปรับกราฟิกนะครับ อันนี้คือสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนใครไม่ใช่ภาษาไทยลองมาปรับดูที่นี่นะครับ เขารองรับภาษาไทยไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆก็จะอยู่บริเวณนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกนะครับจำนวนผู้เล่นอาจจะเยอะไปก็ปิดได้นะ แบตจะได้ไม่เปลืองอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แสดงฉายาไหมผู้เล่นอื่นจะมีเอฟเฟกต์ไหมอะไรเงี้ยก็คือมาเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ ส่วนการตั้งค่าบอทก็จะมีเรื่องการประหยัดพลังงานด้วยครับ เลือกเป้าหมายได้ด้วยนะ ว่าจะตี monster ก่อนหรือว่าผู้เล่นก่อนอะไรเงี้ยเออมันเลือกได้ด้วยครับเออผมอาจจะลืมพูดไปว่าเกมนี้เปิดหัวแดงได้ด้วยนะท่านผู้ชมดูด้านบนที่เป็นหลอดเลือดเราจะเห็นคำว่าสงบใช่ไหมเราแตะขึ้นมาทีนึงอ่ะมันจะมีให้เราเปลี่ยนได้ในบางแผนที่นะครับมันไม่ได้เปลี่ยนได้ทุกที่นะ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดไปลองเล่นกันดูได้